ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องฟังไฟทุกคนทุกคนนะครับเนาะ พอดีเลยครับพี่น้องตัดหญ้าแล้วก็เลยมาหาแนวไปกินวันบนเนื้อสันพนมยางงามเลยบนกล่องเลยโอ้สุดยอดเลยครับเนี่ย เคียงเนื้อโอ้สดๆเลยพี่น้องเลย เอาอันตัวตัวตัวนี้เป็นเนื้อสันมาครับเนี่ย
เนื้อสันเนื้อสัน
เนื้อสันโอ้งามงามพี่น้องเอาเดี๋ยวคนละพี่น้องไปทางบรรยากาศตอนกินเนาะคนเลยไป สองหน่วยพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับเอาหน่วยหน่วยอ่อนตัวนี่เลยบ่นี่ แม่นครับ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขู่ทุกคนนะครับเนาะมาพบมาพบกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลาคือเก่าพี่น้อง ครับวันนี้มาให้มาหน้าเนาะพี่น้องมาตัวตัดตัดหญ้าพี่น้องโอ้ยมา ก็เลยนี่ไปได้เนื้อมานี่เนื้องามเลยพี่น้องเลยเป็นเนื้อสันเนาะครับเนาะนี่ เนื้อสันงามมีดีพี่น้องกับได้ตับมา เปียวมาแต่อยู่ในโรงโรงขาสัตว์เพิ่นเลยเด้อพี่น้อง มาบ่ต้องว่าหลายดอก เอาเนี่ย
แก้
น่ะเจ้าซอยเลยล่ะ
แก้ข้าวก่อนนะครับมันข้าวนี่เดี๋ยวมันต้องข้าวมันข้าว
อ๋อซอยซอยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดให้เนาะ <laughs> ครับกับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับถามมาหลายผมจะขี่วางเดี๋ยวนะพี่น้องเนาะ ผมก็ ช่วงนี้เขาพรรษาแล้วพี่น้องเนาะ แต่ ของมันคู่กันเด้อพี่น้องเด้อคือจังว่าแล้วเนาะ สำหรับจ่าชาติ
ครับผมก็เคยเข้าไปแล้วครับไปพอไปพอไปจะคนเคยออกมาครับภาษาอะไร
เอา ครับสำหรับเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เอาหน้าข้าวกัน คือเก่าเลยพี่น้อง
ต้นแก้วต้นแก้ว
โอ้หอมสำหรับจ่าชาตินะครับบ่ต้องเว้าหลายยก <laughs> วันบวกคืบมาเลยพี่น้องได้จัดให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับผู้มันขอมานะครับเนาะ น้ำเปล่าพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย
โอ้ยไม่ไม่สดๆเต็มสดๆเลย
ดู จากสดบ่สดแล้วครับแมงวันนำมาเลยเนี่ย <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย เขียงกับ นี่เอาให้เพิ่นซอยก่อนเนาะ อันนี้เขาเอิ้นหยังครับคันแท่หน้าดิเพิ่นว่า
ผ้าขี้ริ้วครับ
โอ้ผ้าขี้ริ้ว
ครับสามสิบกีบ
อืม
สามกีบเป็นตัวนี้
อืมเอา โอ้สีงามแล้วนะเนาะ
งาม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 
เพียเพิ่นก็ให้เพียบักอย่างงามมาเลยพี่น้องเอ้ยเพียงามนี่เด้อ ผักผักเจียวเนาะครับมีผักกอกเนี่ยเพิ่นว่าผักกอกเพิ่นว่า ก็มีบักเขือเนาะครับมีบักลิ้นฟ้าเนาะไปต่อยไปซื้อน้ำเพิ่นพี่น้องต่อยใหม่ๆเลย ของมื้อนี้มีแต่ของสดๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้น้ำลาย
ตับก็งามนะครับนี่แสดงว่าตับกินเหล้าขาวเลยนี่คือสร้างมิตรได้
<laughs> ทีมงานสั่งเวียดโอ้นี่แหละครับผมมาตอนแปดคูณแปดนี่พี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ของแท้เขาบอกหลายตรงนี้นี่ พี่น้องเอ้ยอย่าไปเฮ็ดตอนหน่อยเด้อมันบ่ได้รสชาติ โอ้ยบรรยากาศตรงไหนตรงหน้าคือพี่น้องเอ้ย นั่นตัว มาแล้วมันสิบ่คือเก่า นี่เลยพี่น้องเอ้ย
อ๋อบานนี่โอ้ยแซ่บครับ
โอ้ยตับแม่ มันมีอยู่ผู้หนึงเพิ่นว่า เจ้าสิกล้าไปหามันบ่เพิ่นว่า นายห้อยสิงเพิ่นว่าเนาะ เป็นหยังกูคือบ่กล้าไปหามันเดี๋ยวเพิ่นว่า มันเป็นปอบเพิ่นว่า เอ้า
ปวมันแต่ไกลนี่ก็ได้ปอบไปทางการศิลป์มันนี่ก็ได้
สำหรับเอ่ออิหยังก่อน
โอ
ท่าน้
ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ท่านชายวะนะเอ้าเอากัน
โอ้นี่ครับเนื้อนกคนฟ้าแก่ข้าวก็ได้นี่ขนมมีตัวนี้ก็ว่าแซ่บครับเนี่ยต้องมีตัวนี้นำครับ
นี่ล่ะ เอาครับ จัดให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับคันมักก็กดไลค์กดแชร์ผมด้วยพี่น้องเด้อผม อยากจัดให้พี่น้อง เอฟ ซี ตะดวนแล้วล่ะเอาสำหรับญาติบ่ต้องเอาหลายยก
ชน
โอ้หอม กินอะไรคือเอาพี่น้องเด้อ เอา
มามันลุยบัดเฮา
บ่ต้องเอาหลายเนาะบัดนี้
ต้องบ่หลาย
จัดรถนะเอ้า
จัดเลยจัดเลย
ของเสียบขึ้นอยู่ผู้มักเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยพี่น้องผู้บ่กินดิบเด้อพุ่นน่ะ อื้อ พุ่นน่ะ ตับก็งามเนาะครับโอ้
โอ้ย
อื
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
ม
น้ำได้ออก
คักอีหลี ผักกวากพุ่นน่ะ อืม โอ้ อยู่มาเลยนะครับเนาะ คักขนาดอืม อืม
มีแต่ของปลอดสารพิษทั้งนั้นครับนี่ครับไม่ได้ฉีดยาครับไม่ได้หุดเอาครับ ผักตลาดครับผักตลาด
มาทางวิทย์มาทางหลังเลย ว่าว่า ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเด้อ อืม
แซ่บครับแซ่บแซ่บหลาย
ที่ให้การติดตามเนาะครับเนาะ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับเออ คนไลค์ช่วยแชร์กัน
แม่นครับ ช่วยนะเนาะ
ขอกำลังใจนะครับขอกำลังใจ
อืมดินใหม่มา
ตั้งจิตมาไกลๆตั้งใจมาแต่บ้านเนี่ยมันแต่กาฬสินธุ์เลยครับมากินเนี่ยเนี่ยน้ำมันเนี่ย
อืม ของแท้เลยเนาะ
มันบ่มีจากสร้างเขาเนาะ
โอ้มาคักตัวเนื้อนี่ผมมาคักเลย สะใจผมคัก
อืม นี่ก็ว่ายังว่าฟ้าตั้งวนบ่จนหน่อยเกียกจมจนควันอ้อมเกียงวะนี่โอ้ยสุดยอดเลย
อืม มาเลยน้อง
นี่ก็เอิ้นคำผืดครับคำผืด
อืม พญาก็มาแล้ว
ที่เอื้อนผ้าขี้ริ้วห่อตับครับนี่ผ้าขี้ริ้วห่อตับนี่
อืม
นี่ยังสีผ้าขี้ริ้วห่อตับโอ้นี่นี่ครับมันโอ้ลักษณะตับกับตับนี้เลยนี่เอื้อนผ้าขี้ริ้วห่อตับครับนี่
อ๋อนี่บ่มันเป็น อืม แสดงว่าตัวนี้เป็นงัวตัวใหญ่นะครับ
แมนครับแมนครับง่วงอย่างนี้เลย
งัวใหญ่เนาะ
ผ้าขี้ริ้วต้องห่อตับได้
เป็นงัวตัวเถือกวะเนี่ย
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยนี่โอ้ยมันธรรมดาเลยนะ
อืมมันเหนือพี่น้องเลย
แซ่บไร
สดครับ
อืม อืม
คักขนาด อืม
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
สายหวดพี่น้องเลย
นี่ครับนี่ครับ
อืม อันนี้เขาเป็นหยุมเลยพี่น้องหยุม อืม
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดเลย
อย่าลืมเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง คันมักก็กดไลค์ คันมักแห้งก็กดแชร์เลยพี่น้องเลย เพียงแค่หนึ่งแชร์นะพี่น้องก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนให้จ่าชาติทุ่งล่าเนาะครับเนาะให้เฮ็ดคลิปต่อไป เมนูที่ผมติดค้างพี่น้องไว้ก็ เดี๋ยวผมจะทยอยจัดให้นะครับพี่น้องเด้อ จงให้ตากล้องแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ผมมีห้องจัง
โอ้บาดสวงเลย โอ้คักขนาดผมว่าพ่อ จุสายโหดดีเลยพี่น้องจุสายโหดดีเลยเบิ่งตะตอนก็ฮู้แล้วว่าต้องเว้าหลาย อืม อืม
กินข้าวแซ่บฟังเพลงม่วนเพราะอายุยืนครับ
อืม
กินข้าวแซ่บฟังเพลงม่วนน่ะนอนนอครับอย่าไปซีเรียสกับโควิดโคครับ กินไปเฮากินไปอยู่น้ำทงให้ทงหน้าเฮา
อืม
ปล่อยจ่าศาสตร์เลยครับเด้อกดไลค์กดแชร์ไปคนเนี่ย
อืม คลิปนี้ ขอให้ได้ฮอดล้านไว้เด้อพี่น้องเด้อ อืม ผักกวาดคนเนาะ
บริจาคทางเขาเนาะ
อืม
เที่เดียดไฮสดๆอยู่ว่า ว่าที่เดียดไฮปาก
อืม
นี่ก็
ที่เดียดไฮปาก
โว้ยโว้ย
อืม
ที่จะติดตามมันดี
โอ้สุดยอดสุดยอดเจียวก็แซ่บ
สมความว่าตาบานดีเนาะครับเนาะ
ครับครับแซ่บก็เจียวแซ่บคักอยู่
ถ้าขนาด อืม โอ้ได้หน้าตัวนี้มั้ย อืม
เราจะทักไปกว่าสิ่งที่ว่า
เดี๋ยวเราสั่งเลย เกี่ยวสุดยอดเลย
เอาหมดแล้วนะเนี่ย
ครับผม
เอาหมดเลย
โอ้เราสั่งเลย
สิ่งตอนนี้ช่วงไอ้อัน
เมื่อก่อน
ตากล้องตากล้องเนาะ
กล้อง
ย่อตากล้องเนาะ
กล้องนั่งกินน้ำไรนะ
อืม
ผมจะให้กิน
ตากล้องเพิ่นก็อยากเขาพี่น้องมันเต็ม
บรรยากาศบรรยากาศ โอ้ดีร้านวิวคักเริ่มมันนี่ เสียบปัน
อืม คำยังไงนะคำยังไง อืม
คนหน่อยเกียกตุ่ม
อืม
โอ้เกียร์คุณงามผักวะ
ผมเป็นตำกันเลยมาผมเป็นตำกันเลย
คือกินความหอมความแซ่บ มาโอ้ เหลือตับแท้แท้
โอ้สายหัวดีพี่น้อง ผมจนผมย่านเนาะ อืม
มากำทีเดียวฟาด
เอานะสองตัวนี้จะเอาเริ่มมาไกลเด้อ
เอาเนี่ยก็เนี่ยเอาตับเอาตับเอาแบ่งครึ่งกัน
เอาพูดละตอนเนาะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยน่าเอาไปหมดเด้อ
ครับครับครับ โอเคโอเค
โอ้ขาขนาดพี่น้อย มันมีอยู่ผู้หนึง เจ้าสีกาไปหามันบ่สำหรับ ละลายในปาก โอ้ จีครับว่าครับพี่น้องเอ้ย
เอา
บ่กล้าใส่ทิชชู่เช็ดปากอะ เอาบ่เอาบ่ครับเนี่ย เอาจังไรเนาะเดี๋ยวจากได้พี่น้องได้ป่ะเนี่ย โอ้เสียบเลยบรรยากาศครับพี่น้องเอ้ย เอากินน้ำกันไป กินเรากินน้ำตัวเนาะ
โอ้น้ำใสใจจริง ใจจริงดิ
ครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ให้การติดตามนะครับ เอ่อจ่าชาติทุ่งลานะครับบ่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok ช่องทางเพจ แล้วก็ช่องทาง YouTube เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเอาละครับผมมีหน้าที่มานำเสนอเมนูให้ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเอ่อเป็นมือๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็ขออนุญาตมานำเสนอเป็นเมนูซอยจุเนาะครับเป็นมีตับกับเนื้อสันแล้วก็ คันแทน่าเอาสำหรับจ่าชาติบ่ต้องเอาหลายดอกเนาะนาเนาะ
โซนครับโซน
เอายก <laughs> วันบวกกึบ
ร้านวิวนะเฮาร้านวิวเด้อ
<laughs> อย่าไปคิดอย่างไรพี่น้อง มันเป็นแค่การแสดง บ่มีหรอกในหนังเขาปืนปืนแท้ยิงคนตายดินี่แต่ปืนปลอมเท่านั้นแหละอันนี้เราก็เราปลอมพี่น้อง <laughs> เรียนให้มันสมบทบาท ครับก็ขอบขอบคุณอีกทีนึงครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สู่ทุกคนนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่ให้การติดตามนะครับฝากนะครับคันมักก็กดไลค์คันมักแห้งก็กดแชร์คือยังเพิ่นว่าเนาะ สำหรับผมกับหน้าก็ขอจากลาพี่น้อง ไปทำนี่เนาะพี่น้องเนาะหน้าเนาะ
ครับครับครับผม
สำหรับมื้อนี้ก็ขอจากลาพี่น้องเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ